สวัสดีครับก็พ่อบ้านสารพัดนะครับวันนี้ก็มาดูวิธีการต่อร่วมกันนะครับระหว่างตัวปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์กับ ดึงไปใช้ในบ้านด้วยนะครับซึ่งบ้านผมเป็นบ้าน กลางสวน เพิ่งสร้างเสร็จเมื่อเดือนมีนาคมนะครับอันนี้ก็ใช้โซลาร์เซลล์ล้วนนะฮะเพราะว่าห่างจากการไฟฟ้าอยู่ประมาณ 500-600 เมตรนะครับ ดังนั้น มาดูว่าเราต่อยังไงนะฮะข้างใน ตู้นี้นะครับก็จะเป็นตู้ที่ผมทำขึ้นมาเพื่อทำเป็น string 2 string นะฮะ string ละ3แผ่นนะฮะดังนั้น1ชุดตรงนี้คือจะเป็น 455 วัตต์จำนวน3แผง2ชุดก็เป็น6แผงขนานกันนะฮะคือ2 string โดยถ้าโยกขึ้นบน ตัวใดตัวหนึ่งก็คือเอาเข้าบ้านนะฮะถ้าโยก2ตัวคือเข้าบ้าน2ตัวลงล่าง2ตัวคือมายังปั๊มตัวนี้นะฮะซึ่งใช้งานอยู่ก็2ตัวเสียงจะดังนิดนึงนะฮะตอนนี้เพราะทำงานวัตต์เต็มเลย โดยที่ตอนนี้คืออย่างที่บอกครับดึงลงล่างจำนวน2ชุดก็คือต่อไปยังปั๊มซึ่งที่ปั๊มก็คือจะมี เบรกเกอร์อยู่อีกตู้นึงนะฮะก็คือข้ามมายังตู้นี้ ก็คือจะเป็นปั๊มของ Red Rhino ขนาด 1,500 วัตต์นะฮะสังเกตว่าตอนนี้คือปั๊มวิ่งเต็มกำลังนะฮะก็คืออยู่ที่ 1,500 วัตต์เต็มๆนะครับสังเกตว่าจะมีเบรกเกอร์ตัวหนึ่งไว้เป็นตัวเปิดตัว controller ของปั๊มนะฮะกับตัว กันฟ้า DC ของชุดปั๊มตัวนี้ส่วนตู้นี้จะสังเกตว่าผมก็มีกันฟ้า DC อีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งตัวนี้จะเป็นกันฟ้าก่อนที่จะวิ่งเข้าบ้านนะฮะตัวนี้จะเป็นเบรกเกอร์ที่วิ่งเข้าบ้านถึงเปิดไว้แต่ไม่มีผลนะฮะเพราะว่าเบรกเกอร์ดึงลงโอเคไหมฮะดังนั้นเวลาจะเข้าบ้านก็คือดึงเบรกเกอร์ขึ้นนะฮะแต่ว่าเวลาดึงเบรกเกอร์ขึ้นนิดนึงคืออาจจะต้องดึงปิดเบรกเกอร์ตัวนี้ก่อนไม่งั้นไฟมันจะ spark นะฮะเพราะว่า ไฟมาอยู่ประมาณ 125 ถึง 130 โวลต์นะฮะถ้าสังเกตไฟนะฮะตอนนี้ดูว่าอยู่ที่กี่โวลต์นะครับ ไฟตอนนี้กระแส 11 นะฮะ ส่วนไฟอยู่ที่ 130 นะฮะไม่ใช่โวลต์ลอยนะฮะเป็นโวลต์ที่ใช้งานเลยนะฮะนั้นโวลต์ลอยจะสูงกว่านี้นะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นแผงของ Q-Cell นะครับซึ่งให้กำลังวัตต์แล้วก็แรงไฟที่สูงมากนะฮะอันนี้ก็จะเป็นชุด controller ปั๊มนะครับ